คุณผู้ชมครับความเดิมตอนที่แล้วนะครับเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเราได้นำเสนอไปบ้างแล้วบางส่วนบางช่วงบางตอนนะครับว่าเอ๊ะวิธีการสังเกตระหว่างผักเป็ดกับวอเตอร์เครสนั้นจะดูอย่างไร แต่อย่างที่บอกไว้นะครับเมื่อคุณผู้ชมได้ไปซื้อที่ซูเปอร์มาร์เก็ตข้างกล่องเนี่ยเขาก็เขียนไว้เลยชัดเจนนะครับว่าเป็นวอเตอร์เครสแต่ว่าพอแกะออกมาแล้วเอ๊ะมันก็ยังไม่ใช่หรือจะเป็นผักเป็ดญี่ปุ่น ถามน้องป้างกับนะครับ
อืม
สังเกตน้องป้างมีเทคนิคแล้วใช่ไหมเพราะเป็นคนที่กินผักอยู่แล้วตกลงมันมันสังเกตยังไงในความคิดเห็นของน้องป้างสองชนิดนี้ต่างกันยังไงฮะ
ครับ งั้นเอาข้อมูลแบบนี้ก่อนละกันแล้วที่ผมจำได้นะครับวิธีการแยกผักเป็ดกับวอเตอร์เครสนะครับ
อ่า
ถ้าเป็นผักเป็ดเนี่ยใบมันจะมีลักษณะเป็นรูปหัวใจ และที่สำคัญคือจุดที่แตกต่างกันก็คือจะไม่มีใบย่อยที่มันแยกออกมา แล้วก็คือผักเป็ดเนี่ยจะหาซื้อได้ง่าย อันนี้ก็เป็นเขาเรียกว่าอะไรล่ะต้องบอกว่าวิธีการเลือกในแบบของผมนะครับ
ครับ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นผมเองก็ยังไม่แน่ใจว่าต้นที่อยู่ข้างพี่ต๊อปเนี่ยที่ตั้งอยู่
เออเนี่ย
มันคือวอเตอร์เครสหรือผักเป็ดกันแน่แต่ในรายการวันนั้นเนี่ยคือเราบอกว่านี่คือต้นผักเป็ดไงใช่ไหม
คือผักผักเป็ดอ่าแต่พอมันจะมีอีกกล่องหนึ่งจำได้ไหมเมื่อสัปดาห์ที่แล้วมันก็จะมีแยกออกมานั้นเราก็คิดว่าเออคือวอเตอร์เครสหรือเปล่าแต่ปรากฏว่าจริงๆไม่ใช่คุณผู้ชมบอกว่า
ครับ อ่า นั่น เออเขาบอกว่านั่นเขาเขียนว่า
อ๋อ
วอเตอร์เครส แต่ไปดูข้อมูลมาก็บอกว่าไม่ใช่อีกเหมือนกันเนี่ยฮะ
อาทีนี้ครับคุณผู้ชมครับทางเราเนี่ยก็ไม่อยากจะให้ค้างคาอยากจะให้เลือกผักเลือกซื้อกันมากินได้ถูกต้องนะครับวันนี้ครับจึงเชิญผู้เชี่ยวชาญในด้านนี้มาพูดคุยกันเลยชี้ให้เห็นเป็นจุดๆเลยนะครับว่าผักเป็ดและวอเตอร์เครสนั้นต่างกันอย่างไรและจะสังเกตง่ายๆเทคนิคไหนดีนะครับร่วมในรายการกับเราวันนี้ครับอาจารย์สาโรจน์ รุจิสันสกุลนะครับอาจารย์ประจำภาควิชาพฤกษศาสตร์คณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลครับอาจารย์สวัสดีครับ
สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้โห วันนี้ทีมงานเราซื้อมาเยอะมาก
ไม่รู้
ด้าน
ครับผม
แล้ว
หน้าอาจารย์เนี่ยมีสามแบบ ยกเป็นต้นก็มาเหมือนกันนะครับอาจารย์ครับ
ครับผม ครับ
เท่าที่เห็นอันเนี้ยสามแบบและที่มีเป็นต้น มีต้นไหนที่เป็นวอเตอร์เครสจริงๆบ้างครับอาจารย์
ครับจากที่เห็นนี้ก็คือไม่มีเลยนะครับก็คือ
อืม อ้าว
โอ้โห
ไม่มีเลยเหรอฮะ
ครับ
ไม่มีสักต้นเลยเหรอครับ แต่ว่าอันนี้คือทีมงานบอกว่าที่ไปซื้อมา
คือ เขาเขียนไว้
ติดฉลากไว้ว่าเป็นวอเตอร์เครส
เออ เออ
อืมอ่า
ครับ
อาจารย์ครับ อยากให้อาจารย์ช่วยเล่าให้ฟังหน่อยว่า
อะไรเป็นอะไร
แต่ละชนิดเนี่ยมันคือผักอะไรกันแน่ครับอาจารย์
เออเพราะมันก็ดูไม่เหมือนกันซะทีเดียวนะฮะ
ครับผมอ่าเอาอย่างนี้ครับก็ก็คือปัจจุบันนะครับที่อย่างที่ผมไปดูออนไลน์แล้วก็ดูตามซูเปอร์มาร์เก็ตครับตัวที่สับสนกันมากๆมันจะมีอยู่ประมาณสามตัว
ครับ อืม
ก็คือตัว watercress แท้แล้วก็ตัวของผักเป็ดเขียว
ครับ อืม
แล้วก็ผักเป็ดญี่ปุ่นหรือ Sisal spinach นะครับก็คือจะมีประมาณสามตัวนี้ครับซึ่งตัวที่เราเห็นเนี่ยก็คืออ่าข้างหน้าเนี่ยครับ
ครับ ครับ
อ่าประมาณว่าสองตัวนี้จะเป็นผักเป็ดเขียว
อ่า
นะครับก็คือจะนอกจากลักษณะที่เมื่อกี้บอกแล้วนะครับก็คือดูได้ว่าอีกอย่างก็คือขอบใบของผักเป็ดเขียวเนี่ยจะเรียบ
ครับ
นะครับแล้วก็ปลาย
ครับขอบใบจะเรียบ
แล้วก็ปลายใบแหลมนะครับ
อ่า
จะเห็นว่าปลายปลายใบแหลมซึ่งตัวนี้
ครับ
อ๋อ
ก็เหมือนกันตัวของ
อ่าเนี่ยผักเป็ด
อ่าผักเป็ดญี่ปุ่นหรือ Siso spinach เนี่ยก็จะเหมือนกันว่าขอบใบจะเรียบนะครับ
ผักเป็ดญี่ปุ่นอ่าอาจารย์เจอ ครับ
ครับ
แล้วก็ตัวของปลายใบแหลม ซึ่งตัวเนี้ยถ้าเกิดว่าเราดูภาพของอาภาพของ watercress เนี่ยจะเห็นเลยว่าใบมันต่างกันอย่างชัดเจนครับคือตัวของ
ครับ
watercress ก็คือจะเป็นใบกลม แล้วก็ขอบเอ้ยหมายถึงตัวใบย่อยครับจะเป็นใบกลม
ครับ
แล้วก็ขอบใบมันจะหยักมน
อ๋อ
จะเห็นได้ว่าเนี่ยขอบใบต่างกันเลยเหมือนตัวระหว่างตัวนี้ขอบใบเรียบแล้วก็ถ้ามีภาพของ watercress จะเห็นได้ว่าขอบใบมันจะหยักมน
ครับอันกลางก็ไม่ใช่วอเตอร์เครสอยู่ดี
ไม่ใช่ครับก็คือในเนี่ยตัวอย่างที่มาตัวนี้เป็ดเขียว
เป็ดเขียว
อันนี้เป็นเอ่อใช้เป็ดญี่ปุ่นครับ
อ่าเป็ดญี่ปุ่น
อ๋อแต่หน้าตาเขาไม่เหมือนกันนะฮะเป็ดเขียวก็มีหลายสายพันธุ์อย่างเงี้ยเหรอครับอาจารย์
อ๋อ
อ่าส่วนใหญ่ก็คือ มันก็ยังเป็นเป็ดเขียวอยู่ครับแต่ว่าลักษณะมันจะมีความแตกต่างกันอยู่บ้างอาจจะบอกว่ารูปร่างใบต่างกันนิดหน่อยแบบนี้ครับ
อ๋อ ครับ
ครับ
อืม
วิธีการปลูกการโตนี่มันต่างกันไหมครับเพราะว่าตามที่มีข้อมูลที่เรารายงานกันมาหรือว่าที่เขาเขียนกันเนี่ยก็บอกว่าถ้าเป็นผักเป็ดเนี่ยโตง่ายมากเสียบลงดินเดี๋ยวมันก็ขึ้นแต่ถ้าเป็นวอเตอร์เครสเนี่ยมันต้องขึ้นในน้ำอย่างเดียวครับอาจารย์
อืม ปลูกดิน อืม ต้องเลี้ยงในน้ำ ครับ
ครับเอ่อเอางี้ครับก็คือสาสาเหตุที่เราไม่ค่อยเจอตัว watercress แท้เนี่ยเพราะว่าปกติแล้วเนี่ยมันจะปลูกในที่ที่น้ำไหล
ครับ
แล้วก็อากาศค่อนข้างจะเย็นอย่างเช่นที่เห็นวิดีโอที่เคยออกไปครับก็จะเป็นตัวของเอ่อผักอ่าผักน้ำเบตง
อืม
ตัวนี้น่ะเป็นผักเอ้ยเป็น watercress แท้นะครับ
ผักน้ำเบตงแต่ก็คือวอเตอร์เครส
ผักน้ำเบตง
ใช่ไหมฮะแต่คือจะเรียกว่าผักน้ำเบตงแบบแบบเนี้ยแบบนี้คือผักเป็ดหรือ
ใช่ครับตัว ใช่ก็คือ อ่าตัวตัวแบบตัวที่อ่าอยู่ตอนนี้ก็คือตัวของ watercress นะครับ
อ่า
ครับก็คือเนี่ยจะเห็นได้ว่าตัวใบมันจะค่อนข้างกลมแล้วก็ขอบใบมันจะไม่เรียบนะครับขอบใบจะเป็นมันจะเป็นหยักมนนะครับ
อ่าอ่าอ่าคือจะไม่เรียบไปเลยก็จะเป็นหยักหยัก
ใช่ครับผม ใช่ซึ่งตัวนี้จะต้องปลูกน้ำไหล
ใช่ไหมฮะ ครับครับ
แล้วก็จะเห็นได้มันจะมีของโครงการหลวงมาที่ปลูกแล้วก็มีตามเบตงหรือก็ยังไม่ได้ปลูกทั่วไปเหมือนเหมือนกับตัวของผักเป็ดเขียว
คือยังไงผักน้ำหรือไอ้ผักวอเตอร์เครสเนี่ยต้องต้องปลูก
ปลูกกับน้ำครับ
ต้องเลี้ยงในน้ำใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ไม่ไม่ได้อยู่ในดินถ้าในดินเนี่ยครับผักเป็ด
ครับ
อ่า
ครับในทางพฤกษศาสตร์เอง วอเตอร์เครส เนี่ยสามารถปลูกได้ทุกภาคของประเทศไทยไหมฮะอาจารย์
เออ
เอ่อคิดว่าคิดว่ายังยากอยู่ครับผม
ครับ
ครับก็คือส่วนใหญ่ยังยังต้องการน้ำไหลและอากาศค่อนข้างเย็นครับ
อ๋อดังนั้นอาจจะบนพื้นที่สูง
อืม
บนดอยได้
ใช่ครับ
อากาศเย็น
คือถ้าเกิดว่าปลูกพื้นราบไออากาศอย่างกรุงเทพมหานครแบบเนี้ยถึงจะปลูกในน้ำไหลอาทำเป็นระบบขึ้นมา
ขึ้นยาก
น่าน่าจะยาก
แต่ถ้าเกิดว่าเจอแดดเจออากาศแบบนี้
มันก็เป็นไปได้ครับแต่ว่ายังยากกว่ามากอยู่ครับผม
ขึ้นยาก ครับส่วนใหญ่ต้องต้องนำเข้ามาลักษณะแบบนั้นนะราคาก็แพงนะ
ครับ อ่าไม่นะครับก็คือตัวอย่างอย่างที่บอกว่าเบตงก็จะมีปลูกอยู่แล้วก็
ภาคใต้
ครับ
ใช่ครับแล้วก็ทางโครงการหลวงก็มีปลูกอยู่ครับแล้วก็ไฮโดรโปนิก
ครับ
ครับผม
ครับคือถ้า
ครับ
อ๋อ
เกิดว่าไม่ได้เป็นผู้เชี่ยวชาญ อันนี้ในมุมของผู้บริโภคนะฮะอาจารย์
ครับ
เรามอง วอเตอร์เครส เมื่อสักครู่นี้ที่อยู่ในจอ แล้วก็มามองตรงเนี้ย จริงๆมันก็คล้ายๆกันอยู่เหมือนกันนะฮะอาจารย์
เหมือนกันเลยอ่ะ
<laughs>
เออวิธีการเลือกของผู้บริโภคเองเนี่ย
ครับ
เราจะมีวิธีแบบจุดสังเกตยังไงดีครับ อาจารย์ว่าแบบเนี่ย อันนี้คือวอเตอร์เครส
เพราะดูใบบางทีมันอยู่ใน
อันเนี้ย
อ๋อ
กล่องอะฮะอาจารย์มันแกะ
คือผักเป็ด
ผมว่า
ไม่ได้อะ
ผมว่าง่ายสุดก็คือความจริงที่ครั้งก่อนที่อาจารย์ยิ่งยงพูดไปครับก็คือตัวของการออกแตกของใบนะครับก็คือหนึ่งข้อ
ครับ
จะมีแขนออกมา
มี หนึ่งข้อมีสองใบเนี่ยใบออกตรงข้ามกันแบบนี้ครับก็จะเป็นตัวของกลุ่มของผักเป็ดเขียวนะครับ
อ่า
ครับ
แต่ว่าถ้าเกิดว่าตัวของผักเป็ดเนี่ยหนึ่งข้อมันจะมีแค่ใบเดียว
ครับ
แล้วก็แล้วก็ตัวใบจะเป็นใบย่อยนะครับแต่ว่าอันเนี้ยจะเห็นได้ว่าหนึ่งข้อมีสองใบแล้วก็
อ่า
เนี่ยหนึ่งใบก็คือเป็นแผ่นใบแผ่นเดียวแบบนี้ครับ
ครับ
อือฮึ
อันนี้คือผักเป็ด
ใช่ผักเป็ดเขียวครับ
ผักเป็ดเขียว
ใช่ครับคือที่ผมระวังเพราะว่าระวังคำพูดเพราะว่าไอ้ตัวคำว่าผักเป็ดเนี่ย
ครับ
มันมีหลายอย่างด้วยกันเหมือนกันอย่างเช่นตัวที่อย่างที่บอกว่าเรากินกันทุกวันนี้ก็คือตัวเนี้ยก็คือผักเป็ดเขียวแล้วก็ตัวนั้นผักเป็ดญี่ปุ่นหรือ
ผักญี่ปุ่น
Siso spinach
ครับ
แต่ว่าในไทยเราเองเนี่ยก็จะมีตัวที่เรียกว่าผักเป็ด
ครับ
หรือผักเป็ดไทย
อืม
ที่ก็กินเหมือนกันแล้วก็อีกตัวหนึ่งเรียกว่าผักเป็ดน้ำซึ่งก็กินเหมือนกันแต่ว่าแต่ว่าไม่นิยมคือสองตัวนั้นจะยังไม่นิยมแต่ว่าตัวที่นิยมคือสองตัวนี้มากกว่าครับ
อือหือ เป็ดเยอะจริงๆ ครับ อ่ะอาจารย์ทีนี้พอถ้าเกิดมันเลือกอะสมมติสมมุติถ้าผมจะกินผัก
โอ้โห
ครับ
ตั้งใจจะเป็นไปกินอ่าวอเตอร์เครสนั่นแหละครับแต่ว่าได้ผักเป็ดมา
อืม อืม
คุณค่าทางสารอาหารที่จะได้รับเนี่ยมันพอกันไหมครับสามารถทดแทนกันได้ไหมหรือว่าจะมีจุดต่างในเรื่องของรสชาติและกลิ่นของสองชนิดนี้ยังไงครับ
ครับ ต้องบอกก่อนเลยครับว่าความจริงแล้วเนี่ยตัวของ วอเตอร์เครส เนี่ยด้วยความที่ต่างชาติเขานิยมกินอยู่แล้วเพราะฉะนั้นงานวิจัยมันออกมาเยอะแล้วครับแต่ว่าส่วนของผักเป็ดเขียวหรือว่ากลุ่มของผักเป็ดเนี่ยในไทยเนี่ย
ครับ อืม
งานวิจัยมันก็ยังไม่ยังยังไม่ออกมาชัดมากครับเพราะฉะนั้นก็แต่ว่าโดยโดยทั่วไปแล้วในกลุ่มนี้คือหรือกลุ่มของผักโขมเนี่ยก็คือสารอาหารมันก็เยอะอยู่แล้วเพราะฉะนั้นก็กินได้ไม่มีปัญหาครับ
อืมอืมอืม ครับ อืม
แล้วก็ตัวที่ต่างกันสำหรับรสชาติครับถ้าเกิดว่าใครเคยกิน วอเตอร์เครส แท้เนี่ยจะเห็นได้ว่า รสมันจะมีความออกเผ็ดซ่านิดนึงเพราะว่ามันเป็นกลุ่มเดียวกับพวกหัวหัวไชเท้า
อ๋อจะมีกลิ่น
เพราะฉะนั้นก็คือมีกลิ่นประมาณโทนพวกนั้นอยู่นิดๆแบบนี้ครับเพราะฉะนั้นรสชาติจะต่างกันแต่ว่าผมว่ามันมีความเหมือนกันอยู่ตรงที่ว่าเรื่องของความกรอบนะครับซึ่งตัวของ
ครับ อืม อืม
วอเตอร์เครสกับตัวเนี่ยผักเป็ดเขียวเนี่ยจะคล้ายๆกันครับ
เหมือนกันตรงนั้น
อีกอันหนึ่งที่อยากจะบอกครับก็คือตัวเนี่ยกลุ่มเนี้ยไอตัวของผักเป็ดเขียวเลยเนี่ย
ครับ
มันมีก่อนหน้านี้เราเคยมีตัวหนึ่งที่นิยมทานเหมือนก็คือผักเป็ดแดง
ฮะมีเป็ดแดงด้วยเหรอฮะ
ซึ่งเป็ดแดงเนี่ยจะชนิดเดียวกับผักเขียวเลยแต่ว่าสีสีเป็นสีแดงนะครับแต่ว่าเหมือนผลผลิตมันไม่ไม่เยอะแล้วก็
แต่เป็นสีแดง อืม
อีกตัวหนึ่งคือเกล็ดแก้ว
อืม
อ่ามาอีกแล้ว
ซึ่งมันออกใบใบเป็นสีใบมันจะเป็นสีเขียวขาว
อ่า
ซึ่งพวกนี้ถ้าเกิดว่าเราเราผลักดันแล้วเหมือนมีคนปลูกมากๆแบบนี้มันก็น่าจะเอาขึ้นในจานอาหารได้ไม่ยากครับผม
ครับครับ
ครับไม่ว่าจะ อ่าเป็ดแดงเป็ดเขียวเป็ดแก้วเป็ดญี่ปุ่นในทางพฤกษศาสตร์กินได้ใช่ไหม
เป็ดแก้ว
กิน
ครับ
กินทั้งหมด
ได้ครับ
มีพิษไหมฮะอาจารย์
อ่าบางตัวก็จะมีสารบางอย่างที่ถ้ากินเยอะเกินไปก็ไม่ดีครับซึ่งความจริงแล้วผักหลายๆอย่างก็เป็นอย่างนั้นอย่างเช่นพวกผักกูดพวกพวกเนี้ย
ครับ
อ่าอ่าอ่า
ก็คือมันจะมีสารบางอย่างที่ถ้ากินเยอะก็ไม่ดี
ก็ไม่ดี
เพราะฉะนั้นที่จะแนะนำก็คือว่าลองกิน
หลากหลาย
หลากหลายผัดกันไปเรื่อยๆแบบนี้ครับ
ครับ
ครับแต่ว่ากินได้หมดไม่มีปัญหาครับไม่ต้องห่วงครับผม
อืม
ครับคือถ้าเกิดว่าในในทางที่แบบว่ามีการศึกษาการพฤกษศาสตร์หรืออะไรเงี้ยที่อาจารย์บอกว่าวอเตอร์เครสต้องขึ้นในน้ำสะอาดอากาศต้องดี
อืม
อืม
อากาศต้องเย็นด้วยมันก็สะท้อนถึงความอุดมสมบูรณ์เหมือนกันตัวผักเป็ดเองมันสะท้อนอะไรได้บ้างไหมครับกับเรื่องของสิ่งแวดล้อมว่าจุดไหนที่เราไปเจอผักเป็ดเนี่ยถือว่า
กับ กับภูมิศาสตร์ตรงนั้นน่ะ อืม
อืม
ดินอุดมสมบูรณ์หรือว่าน้ำสะอาดอากาศดีหรือเปล่าฮะอาจารย์
อืม
เอ่อค่อนข้างจะบอกได้ว่าผักเป็ดเนี่ยค่อนข้างจะปลูกง่ายทั่วไปนะเพราะฉะนั้น
ขึ้นได้
อ๋อ
มันขึ้นได้อยู่แล้วแล้วก็อย่างที่เห็นที่ขายกันที่เขาขายกันเยอะก็เพราะว่า
อยู่แล้ว อ่า
ครับ
มันปลูกง่ายปลูกดินแล้วก็ชำก็ได้เพราะฉะนั้นมันก็จะไม่ได้บอกอะไรพวกนี้มากอย่าง
อืม ครับ
แล้วอย่างที่บอกว่าในไทยก็มีผักเป็ดผักเป็ดน้ำตัวอื่นๆก็คือเพราะฉะนั้นก็คือกระจายได้ค่อนข้างจะทั่วครับผม
อืม
ครับนี่ทีมงานครับอาจารย์ไปค้นหารูปมาจากสื่อสังคมออนไลน์แล้วอยากถามอาจารย์ว่าเมื่อสักครู่
อันนี้ อ่าอันนี้วอเตอร์เครส
อันนี้ผักเป็ด
นี้ผักเป็ดอะไร
ผักเป็ดเขียวครับผักเป็ดครับ
อันนี้เป็ด เห็นไหมผมยังงงอยู่เลย
คือส่วนใหญ่อย่างอย่างที่บอกว่าใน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 ท้องตลาดเนะครับ
อืม ฮะ
ยังยังบอกได้ว่าไอ้ตัวของ watercress เนี่ยหาได้ยากมากอันนี้ก็ผักเป็ดครับ
เหรอ อันนี้ก็เป็ด
อันนี้ก็ยังผักเป็ดนะฮะโอ้แต่หน้าตาคล้ายวอเตอร์เครสนะ
ใช่ครับผม จะเห็นได้ว่าใบขอบใบเรียบแล้วก็ปลายใบแหลมครับเห็นไหมครับ
อ่าเนี่ยปลายมันจะมีแหลมแหลมอยู่
ขอบเรียบ ขอบเรียบปลายแหลม
เหมือนใบโพธิ์อ่ะ
ใช่ครับ
อืม
อ๋อแต่ถ้าเป็นวอเตอร์เครสมันจะมนเลย
ที่ที่ มันจะค่อนข้างจะกลมแล้วก็ปลาย
มันจะหยักหยัก
กลม
ปลายมนแล้วก็ใบขอบหยักๆครับ
ขอบจะหยักหยักใช่ไหมฮะ
อ่ะเดี๋ยวทีมงานเปิดวอเตอร์เครสให้ดูอีกที
อันนี้นี่ อันนี้
ไม่อันอันอันเมื่อกี้ก็ผักเป็ดครับเมื่อกี้
หนึ่งให้เปรียบเทียบ อันนี้ผักเป็ดอันนี้วอเตอร์เครสแต่ว่าเป็นต้นอ่อน
แต่ต้นต้นหลอนมาอ่าน
อ่า
ใช่ไหม
แบบนี้ครับอันเนี้ยเห็นตัวนี้จะเป็น watercress ครับ
เนี่ยเนี่ยคุณผู้ชมดูนะให้มันจะจะเป็นหยักหยักอยู่ จะเป็นหยักหยักอยู่ตรงใบ
ครับ
มอง
อันนี้
เนี่ยครับ
ผ่านๆนึกว่าใบ
วอเตอร์เครส
เนี่ยครับ
บัวบกนะฮะ
เออเหมือนใบบัวบก
อ่ะมันความ
คล้ายๆบัวบกแต่ใบใบจะมันกว่าใช่ไหมครับ
ครับมันมันจะสับสนกับความจริงใบมันคล้ายกับใบตัวใบย่อยมันคล้ายกับตัวใบของใบบัวบกมากกว่าด้วยซ้ำครับเนี่ยครับ
อ๋อ
อ่า
เห็นไหมครับว่าขอบขอบใบมันจะมีความหยักมนอยู่แล้วก็
แต่
นี่ไงหยักหยัก
ใบจะ กลมครับผม
อ๋อแต่จริงๆผักเป็ดกับวอเตอร์เครสเนี่ย คนละสายพันธุ์เลย
คนคนละกลุ่มเลยครับ
คนละตระกูลเลย
คนละกลุ่มคนละตระกูลเลยเห
คนละกลุ่มเลยไกล
แค่หน้าคล้ายกัน
รอฮะ
<laughs> ครับผม
เออฉะนั้นจะมากินแทนกันไม่ได้
ครับ
อย่ามาเรียกว่าเราเป็นผักเหมือนกันเงี้ย
เออหน้าคล้ายกันนี่ต้องบอกว่าในมุมของเราเนาะในมุมผู้บริโภคแต่ว่าอย่างอาจารย์บอกว่าเขามองออก
เออเพราะเราแยกไม่เป็น
ตัวดอก
ว่ามองมันชัดเจน
ครับผมตัวดอกมันก็จะต่างกันด้วยนะ
อืม
ดอกก็ต่างด้วย
ครับอย่างเช่นถ้าเกิดว่าเราเห็นดอกเนี่ยตัวของ วอเตอร์เครสเนี่ยตัวดอกมันจะคล้ายๆกับพวกผักกวางตุ้งนะครับแล้วก็ออกที่ปลายยอดคือสมมติสมมติว่าตัวนี้คือวอเตอร์เครสแท้นะครับ
อือฮึ อืม ครับครับ
ตัวดอกมันจะออกช่อตรงนี้แล้วก็ออกเป็นดอกเหมือนกวางตุ้งแต่ดอกสีขาวแบบนี้ครับ
ดอกจะมาปลายยอด อ๋อของกวางตุ้งจะเหลือง
ใช่ครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นตัวของผักเป็ดเนี่ยเอ่อตัวดอกมันจะออกที่ซอกใบแล้ว
ใช่ไหมฮะ
ครับ
อ๋อไม่ออกยอด
ก็ ใช่ครับแล้วก็ตัวดอกเนี่ยมันจะหน้าตาคล้ายๆกับตัวของบานไม่รู้โรยแต่แบบช่อเล็กๆสีขาว
ครับ
ออกที่ซอกใบอย่างเนี้ย
ก็สังเกตแบบนี้ได้เหมือนกัน
ถ้าเกิดว่าเจอดอกเนี่ยจะแบบไม่ไม่ไม่สงสัยเลยครับ
อ่าโอ้ได้เคล็ดลับฮะคุณโยธา
ครับแต่แต่ผมคิดว่าแค่แค่ใบเมื่อกี้ครับแค่ลักษณะของใบถ้าเกิดว่าเราไม่สับสนชื่อไปสับสนชื่อมาแบบเนี้ยเราโฟกัสดีๆก็น่าจะได้ครับผม
ครับ ครับอืมอ่ะคุณสารมีอะไรสงสัยอีกไหมฮะ
ครับ
ผมก็สงสัยอยู่ว่าที่ตู้เย็นที่บ้านผมเนี่ย น่าจะมีผักเป็ดเต็มตู้เย็น
นั่นเป็ดแหละล่ะฮะ
<laughs> ผมกำลังนึกอยู่ไง
ครับ
ใช่เพราะว่าอาจารย์บอกว่ามันยากอืม
เมื่อสักครู่นี้ผมเงียบไปเพราะผมกำลังนึกว่าตู้เย็นที่บ้านเนี่ยมีวอเตอร์เครสสักกล่องหรือเปล่านะน่าจะเป็นผักเป็ดเกือบทั้งตู้เย็นแล้วเพราะดูที่อาจารย์บอกมามีทั้งเป็ดเขียวเป็ดแดงเป็ดญี่ปุ่นนะเหลือขาดนี่เป็ดน้ำแดงนะฮะ
จะกินได้อาจารย์บอกกินได้ เป็ดแก้ว เออ เออครับผม
มีแบบหลายสายพันธุ์มากดังนั้นก็อาจจะต้องเลือกบริโภคกันนิดนึงนะครับอย่างที่อาจารย์บอกนะครับว่าการบริโภคถ้าเป็นผักเป็ดเองเนี่ยมันก็มีคุณค่าทางโภชนาการในแบบของผักเป็ดเพราะว่าก็อยู่ในตระกูลที่เป็นคล้ายๆกับผักโขม
ครับ ครับ
ใช่ครับ
ซึ่งมันก็มีคุณค่าทางโภชนาการอยู่แล้วนะครับแล้วก็ไม่ได้มีพิษมีภัยอะไรขนาดนั้นก็สามารถที่จะบริโภคได้เหมือนกันนะครับ
อืม อ่าวันนี้ขอบคุณอาจารย์สาโรจน์มากๆเลยนะครับ ที่มาให้ความรู้คุณผู้ชมครับ ลองไปเลือกดูแล้วถ้าเกิดตามแล้วตามอย่างที่อาจารย์แนะนำแล้ว ยังเจอผิดอยู่ลองแจ้งมาลองมาคุยกันต่อในเรื่องนี้นะครับอ่ะแต่วันนี้ได้ความรู้ไม่มากก็น้อยอาจารย์สาโรจน์ขอบพระคุณนะครับ
ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบพระคุณครับอาจารย์ครับ